มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันบ้างครับที่บุรีรัมย์ชาวบ้านเขารวมตัวกันคัดค้านการสำรวจแร่ในพื้นที่ป่าสงวนเขาคอกเพราะกลัวว่าจะกระทบต่อวิถีชีวิตรวมถึงสิ่งแวดล้อมครับ ตัวแทนชาวบ้านในตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์กว่า สามสิบ คนนะครับรวมตัวกันในนามกลุ่มคนรักภูเขาไฟเขาคอกจัดกิจกรรมชุมนุมประท้วงบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอให้เพิกถอนอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่หินบะซอลที่ใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างของบริษัทเอกชนสองแห่งในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านเขาคอกหมู่ที่หนึ่งเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ซึ่งเป็นแหล่งภูเขาไฟหนึ่งในหกลูกของจังหวัดนะครับซึ่งจากการทำประชามติเนี่ยพบว่าคนในพื้นที่ไม่ยินยอมให้มีการเข้าไปสำรวจครับเนื่องจากมองว่าเป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปใช้ร่วมกันแล้วภาครัฐก็จัดสรรให้ชาวบ้านมาทำประโยชน์ครับ
ครับที่ชาวบ้านเขากังวลเนี่ยคือเขาเกรงว่าถ้าหากว่ามีการเข้าไปไปขุดเจาะไปสำรวจแร่แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการทำลายธรรมชาติในพื้นที่โดยรอบทำลายวัตถุโบราณทำลายโครงสร้างทางธรณีวิทยาสำหรับการพิจารณาอนุญาตในอาชญาบัตรเนี่ยนะครับ เป็นอำนาจของทางกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาได้รับเรื่องเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแจ้งต่อยังอุตสาหกรรมเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปแล้วหลังจากนั้นครับจะพิจารณาเสนอไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมว่าสามารถที่จะดำเนินการตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านในพื้นที่ได้หรือไม่ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องร้องเรียนนะครับอยากให้เราเป็นกระบอกเสียง inbox กันเข้ามานะครับเพจของเรา Mono News ข่าวโมโนตามหน้าจอครับ